สวัสดีค่ะ กัน Life in Denmark นะคะ ฉัน จึงคือความถึงความใน ว่ารักจนหมดใจ ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้นะคะ ตลอดไป จากวันวาน ปรากฏกาย ฉันเป็นนายเป็นพยาน อยู่นอกสายตา ของเธอตั้งไกล ฉันนั้นก็ทำได้ แค่มองจากตรงนี้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับ7ดวงตานะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับ15ดวงตานะคะ ยายแลมสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะ ขออนุญาตปักประแจนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะกราบงามๆนะคะ ยายแลมนะคะ วันนี้ไปดูผัดกะเพรามาอยู่นะคะ วันนี้ ทดสอบนะคะไลฟ์2รอบแล้ว เพราะว่าเมื่อเช้าระบบดันนะคะ ก็เลย เนี่ยมาไลฟ์อีกนะคะเนี่ยระบบดันโซนยุโรปแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนเห็นของเพื่อนอีกคนนึงเขาไอ้นี่ไงคะเขาดัน วันนี้ก็เลยลองนะคะ แล้วก็สมหวังนะคะ ขอบพระคุณคุณAI มากๆนะ ขอบพระคุณคุณยูนะคะ <laughs> มาแล้วมาแล้วค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณค่ะ คุณกาญจนาแสวงหาสวัสดีค่ะ ขออนุญาตปักประแจนะคะ ขออนุญาตใส่ประแจให้นะคะ เผื่อจะได้ไปจับไม้จับมือกันนะคะทุกคน หอยโตด สวัสดีจ้าหอยโตด ได้ยินเสียงพี่กันชัดหรือเปล่า ได้ยินเสียงชัดไหม วันนี้ระบบเริ่มดันนะ ก็เลยแบบลองขึ้นบ่อยๆนะ เขาบอกว่าถ้าระบบดันนะ ให้ขึ้นสักไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะ แต่ว่าให้ขึ้นบ่อยๆนะคะ แบบพักสักครึ่งชั่วโมงเงี้ยแล้วก็มาขึ้นใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ คุณกัญจนานะคะ ทักทายจากยายแลมนะคะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะทุกคน ยายแล่มทักทายหอยตดนะคะ หอยตดเป็นยังไงบ้างเนาะ มาแล้วไปแววหรือเปล่าจ๊ะหอยตด หอยตดเขาจะมาเร็วไปเร็วนะคะทุกคน ว่าอ๋อยายแล่มบอกทานข้าวค่ะ เพิ่งจะทานเสร็จค่ะ พอดีซื้อแกงไตปลามาจากเมืองไทยนะคะ อยากกินเนาะเอออร่อยอยู่ค่ะใช้ได้เลยอะที่มันเป็นซองๆนะคะ ของอะไรพวก โลโบใช่ไหมเออนั่นนะอร่อยค่ะอร่อยใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็ไม่เผ็ดมากค่ะ พอได้แก้ความอยากนะคะ มาอยู่นี่ไม่มีให้กินหรอกค่ะ แต่ว่าซื้อแบบว่าไตปลาแห้งมานะคะ แต่ว่ามันเผ็ดมากเลยนะของอะไรนะเรือนิโออะค่ะ เผ็ดมากเลย คุณกัญจนาบอกว่าสวัสดีค่ะทุกท่านในห้องนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ คุณกัญจนาขอบพระคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวไปหาที่บ้านนะคะ เดี๋ยวขอจดชื่อหน่อยเนาะไม่งั้นเดี๋ยวจะลืมนะคะ ยายแลมบอกขึ้นแล้วค่ะคุณกันคุณกันเย่ดีใจด้วยนะคะค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> ระบบดันแล้วค่ะ ระบบดันยุโรปนะคะ วันนี้ก็เลยมาลองไลฟ์เมื่อเช้าค่ะเออระบบดันค่ะ ระบบดันแล้ว แต่ว่าของกันยังเหลือประมาณ 800 นะคะ แต่ว่าวันนี้ชั่วโมงลดลงนะคะ ลดลงไป 13 ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะขึ้นมานะ โฟมฟางบอกสวัสดีค่ะ ดันแล้วดันแล้วใช่ใช่ระบบดันแล้วโฟมฟาง ไม่น้อยหน้าแล้วนะโฟมฟาง อนุญาตปักประแจนะโฟมฟาง วันนี้ไลฟ์สองรอบแล้ว รอบแรกไป1020 นาทีนะ เพราะว่าตอนแรกดันขึ้นมาประมาณนี้แหละ 90 กว่านี่แหละ แล้วก็ค่อยๆลดลงนะ สวัสดีค่ะคุณเอ สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้ระบบเริ่มดันแล้วค่ะ ระบบเริ่มดันแล้วค่ะ <laughs> อ๋อบอกจัดเลยทั้งวันทั้งคืนเจ๊ <laughs> จริงเหรอ ยายแลมบอกจอดทานข้าวก่อนนะคะ ฟังค่ะ ขอบพระคุณค่ะยายแลมขอให้ทานข้าวให้อร่อยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ยายแลมบอกโฟมฟางสวัสดีค่ะนะคะ โฟมฟางบอกไม่ต้องนอนละคืนนี้จัดหนักเลย <laughs> วันดีแหละ สามีด่านะคะทุกคน <laughs> เออ ขึ้นเนาะเดี๋ยวพัชชาเขากลับไปอ่ะเลิกจากงานนะเดี๋ยวเขาจะลองนะคะเขาจะลองดูนะ เพราะว่าเมื่อวานเขาของน้องส้มนะเขาก็ ระบบก็ดันเขางานเริ่มดันนะ วันนี้ก็เลยเป่าประกาศให้ทุกคนรู้เลยนะคะ ว่า ยุโรปนะคะโซนยุโรปนะคะ ลองดูค่ะลองดูค่ะ ถ้าระบบดันแล้วก็ดีใจด้วย แต่เราก็ตื่นเต้นนะไลฟ์มาตอน ก่อนหน้านี้สักชั่วโมงเนาะ ขึ้นไปไลฟ์ตอน เที่ยงกว่านะเที่ยงครึ่งนะ ระบบดันค่ะ คุณเอบอกดีใจด้วยครับขอบพระคุณนะคะคุณเอนะคะ <laughs> คุณเอบอกว่าฉันไม่เหนื่อยแล้วฉันไม่ต้องเหนื่อยมาดันแล้วนะ <laughs> คุณเอบอกโอ้ยโอ้ยสบายเลยสบายเลยนะไม่ต้องมาดันแล้วนะ <laughs> ยังต้องมาช่วยอยู่ดีนะต้องรู้จักกันอยู่ดีนะคะ ดูรอบแรกห้องกระจกดูวิวสวยค่ะอ๋อมาตั้งแต่รอบแรกใช่ไหมคะ อันนี้เป็นช่องจริงเลยหรือเปล่าคะคุณกัญจนาหรือว่าเอาร่างสำรองมา <laughs> เดี๋ยวขอจดชื่อก่อนนะ มันติดแล้วติดเป็นธรรมเนียมแล้ว ผมได้เดินทางไปดันท่านอื่นต่อไปอ๋อ คนดันก็ยังคงดันต่อนะคะ ก็อย่าลืมพัชชานะพัชชาก็เหลืออีก พันกว่าค่ะน่าจะประมาณ1,900นะคะ แต่ของพี่กันเหลือ800นะคะ800นิดๆ ยายแลมขอบคุณนะคะสำหรับหัวใจกดๆนะคะ ขึ้นขึ้นลงลงนะถ้าเกิดระบบดันนะ <laughs> จะขึ้นขึ้นลงลง กาญจนาแสวงหานะคะ เดี๋ยวจะได้ไปถูกนะคะเพราะว่าถ้าเกิดไลฟ์อยู่นี่ไม่อยากจะ เอาบ้านจริงไปไหนนะคะแล้ววันนี้ก็ไม่ดูอะไรเลยนะไม่มีช่องค่ะจะดูคนที่อยู่เดนมาร์กตลอดค่ะอ๋อไม่ได้ทำช่องนะคะ อ๋อค่ะค่ะขอบพระคุณนะคะที่แวะเวียนมาเจอกันนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ ยายแลมบอกสวัสดีค่ะคุณเอคุณเอช่วยไปดันยายแลมด้วยนะคะ ยายแลมคุณเอสมุยซิตี้เขาเป็นสายดันนะคะ แล้วบังเอิญนะคะเราไปเจอกันนะในบ้านใครก็ไม่รู้นะสวัสดีจ้าจรัญสุดหล่อ สวัสดีครับผม <laughs> นะแล้วก็พอดีคุณเอเขาก็ตามกลับมานะแล้วก็มาช่วยดันนะคะอันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณเอ นะที่มาช่วยดันนะคะ ก็จรัญเก็บเหรียญหรือว่าเก็บชั่วโมงจรัญสุดหล่อนะ เวลาจรัญเขาไลฟ์เขาสนุกค่ะเขาสนุกเขาหัวเราะตลอด อ๋อเพราะมีหลานอยู่เดนมาร์กค่ะ อยู่เมืองอะไรรู้ไหมคะว่าเขาอยู่เมืองอะไรพี่กันอยู่วีบอร์ดนะคะจรัญบอกสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับผมนะคะ ขอบคุณนะคะจรัญวันนี้พี่กันไม่อยู่นานค่ะ นะอาจจะประมาณ20กว่านาทีนะคะ เพราะว่า ไม่ไหลยาวค่ะเพราะว่าระบบเริ่มดันนะคะ อ๋อเก็บชั่วโมงนะเนี่ยทักทายคุณเอสมุยซิตี้นะก็เป็นสายดันนะคะสายดันอันดับต้นๆนะคะ <laughs> ไปทำความรู้จักได้นะคะคุณเอก็ฝากคุณจรัญสุดหล่อด้วยนะคะ ตอนนี้จรัญเขาก็เก็บชั่วโมงอยู่นะเวลาเขาไลฟ์เนี่ยสนุกสนานค่ะ หยอกกันไปหยอกกันมานะคะอย่างเงี้ยดีค่ะเพราะว่าทำให้คนอยากเข้าห้องนะคะว่าไม่น่าเบื่อไงคะ สนุกสนานนะแต่ของพี่กันไม่มีอะไรหรอกพูดอย่างเดียวนะคะ ไม่มีอะไรน่าสนุกสนาน <laughs> คนก็ไม่ค่อยอยากมานะเนี่ยระบบสงสารนะระบบก็เลยมาช่วยดันนะคะ อ๋อคุณเอบอกได้ครับ ขอบพระคุณคุณเอมากนะคะ ที่แบบว่าไปดันให้ทุกๆบ้านทุกๆช่องนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ วันนี้ก็น่าจะฝนตกทั้งวันนะคะชาล้างหิมะออกไป พอหิมะเริ่มละลาย พื้นก็เริ่มแบบว่าไม่สะอาดนะคะ ดำขมุกขมัวนะ เหมือนแบบเป็นขี้โคลนนะคะทุกคน ตอนแรกว่าจะพาเดินออกไป ร้าน second hand นะคะ ต่อต่อแล้วนะครับ ต่อต่อคุณจรัญใช่ไหมคะ จรัญบอกสวัสดีครับพี่เอครับผมนะคะ ขอบคุณมากค่ะคุณเอ หน้าตาดีแถมจิตใจดีอีกนะเนี่ย ชาติหน้าได้เป็นเทวดานะไม่ได้กลับลงมาเกิดนะเทวดาอยู่บนฟ้านะคะ <laughs> คอยมองผู้คนอยู่นะคะ ดีหรือไม่ดีอะถ้าไม่ได้มาเกิดอะเขาบอกว่าจริงๆพวกเรามาเกิดอะเรามาชดใช้ กรรมนะคะไม่ได้ว่ามาเกิดเพราะมีบุญนะคะแต่ว่าใครจะกรรมมากกรรมน้อยเนาะถ้าเกิดเรามีกรรมมากเราก็ได้ไปเกิดเป็นหมูเป็นหมานะคะ แต่ถ้าเรามีแบบกรรมแค่นิดหน่อยเราก็เกิดเป็นคนรวยเกิดเป็นอะไรดีๆนะคะ แต่ถ้าแบบพอกระเทินนะ อ๋อผมจะไม่ค่อยได้พิมพ์นะครับเวลาดันอ๋อจะส่งสติกเกอร์ค่ะ ค่ะค่ะเข้าใจค่ะ สติกเกอร์ก็ได้ค่ะเพราะว่าไม่มีผลต่อเจ้าของช่องแต่จะมีผลต่อคนส่งนะคะ ถ้าคุณเอเป็นสายดันก็ไม่น่าจะเป็นไรเนาะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เนี่ยระบบก็จะอย่างเงี้ยแบบว่า ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะคะ กะว่าจะ20กว่านะเพราะว่าเมื่อตอนแรกก็20นาทีนะคะ น้องเตือนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องเตือนใจนะคะน้องเตือนจะอยู่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ตอนนี้หิมะหมดหรือยัง เงียบจังไปไหน หมายถึงยังไงเงียบจังไปไหน ได้ยินเสียงพี่กันไหมอ่ะ หรือว่าพี่กันปิดเสียงไว้ก็ไม่รู้นะ เงียบจังไปไหนได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงพี่กันไหม พิมพ์ให้หน่อยเมื่อกี้ไปโดนขาตั้งกล้องสั่นแงกๆตุ๊กตุ่นพี่กันก็เต้นได้นะคะดิ้ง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 นะ มีตัวนี้ด้วย ตัวแกะนะคะ มีสีขาวกับสีดำแต่ลูกเลือกเอาสีดำมานะคะเพราะว่าเป็นตัวแทนเขาเพราะว่าเขาผิวดำ ตัวสีขาวเป็นของคุณแม่ไง อ๋อได้ยินครับเห็นบอกว่าเงียบจังอ๋อน้องเตือนผิดเสียง <laughs> พี่กันก็ว่าเอ๊ะทำไมพี่กันพูดแล้วคนอื่นได้ยินนะแต่ว่าน้องเตือนบอกว่าไปไหนทำไมเงียบจังก็เลยงงนะคะ อ๋อน้องเตือนเขาไม่ไลฟ์เนาะเขาไม่ไลฟ์ น้องเตือนตอนนี้ระบบเริ่มมาดันโซนยุโรปแล้วนะเนี่ยเริ่มมาดันแล้วค่ะเขาก็จะดันขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้แหละค่ะ อยากไปสวิตเป็นประเทศในฝันใช่ค่ะคุณเอเป็นเหมือนกันนะชอบมากเลยนะสวิตน่ะเวลาหิมะตกโอ้โหเขาแบบว่าเนาะ เหมือนเทพนิยายเลยแบบมันขาวไปทั้งภูเขาอ่ะสวยมากเลยอ่ะ สวยจริงๆน้องลงคลิปเอาค่ะใช่ใช่น้องเตือนเขาจะไม่ไลฟ์นะคะตอนนี้แฟนน้องเตือนเป็นยังไงบ้างคะ หายสบายดีหรือยังคะ ว่างๆผมไปแน่ๆใช่ใช่ใช่คุณเอมาเที่ยวนะสวิตเซอร์แลนด์โอเคสวยแล้วก็นอร์เวย์นะคะคุณเอนอร์เวย์ก็สวยมากเลยนะ นอร์เวย์นี่สวย ไม่เชื่อลองไปดู รายการของนีรุสสิริจันยาเขาชื่อรายการอะไรนะจำไม่ได้ละเขาพาไปเที่ยวโหมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยอะ เวลาเขานั่งรถไฟไม่รู้เขาล่องไปทางเหนือหรือทางใต้ทางไหนไม่รู้นะโอ้โหแบบน้ำตกตกลงมาแล้วมันสวยมากเลยอะแต่หน้านี้ไม่น่าจะสวยนะหน้าหิมะเนี่ย เพราะว่าต้นไม้ไม่มีใบอ่ะมันแห้งแล้งนะคะทุกคน เอานี่มาค่ะหิมะเต็มเลยน้องเตือนบอกนะ วันนั้นพี่ดูเนาะที่น้องเตือนถ่ายมุมสูงอะโอ้โหแบบ หิมะปกคลุมไปหมดเลยอะทุกคน มันสวยนะมันสวยประหารนะคะทุกคน <laughs> หนาวมากนะคะทุกคนอ๋อปวดหลังค่ะ อ๋อยังไม่หายเหรอคะ ยายแลมบอกคุณเตือนสวัสดีค่ะนะคะคุณเตือนบอกว่าแดดมาส่องยิ่งสวยค่ะตอนนี้ใช่เขาจะเป็นประกายเนาะระยิบระยับเลยนะปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บเหมือนเพชรน่ะ คุณกาญจนาบอกใช่ใช่นอร์เวย์สวยมากใช่ค่ะเนี่ยแหละเป็นสองประเทศนี่แหละที่ชอบมากเลยอะนอร์เวย์กับสวิตเซอร์แลนด์นะคะ แต่ประเทศอื่นๆก็อาจจะสวยแต่เรายังไม่ได้เห็นนะเนาะแต่ว่าเดนมาร์กไม่มีภูเขาค่ะ ไม่มีภูเขานะคะ คุณน้องเตือนใจบอกสวัสดีค่ะยายแลมนะคะเตือนบอกว่ายังค่ะใช่ใช่ค่ะขาวเต็มเลยใช่ของพี่กันเมื่อวานนี้ก็ตกนะตกก็มีหิมะอยู่นะแล้วพอเมื่อคืนนะคะ เมื่อคืนฝนตกไงก็เลยชะล้างหิมะไปเลยอะ เมื่อวานตื่นมาแล้วก็ตอนช่วงพี่กันไลฟ์ช่วงบ่ายๆอะยังหิมะตกหนักอยู่เลยนะเมื่อวานน่ะ แต่พอตื่นมาอ้าวหิมะไม่มีแล้วนะเป็นกระดำกระด่างนะคะเป็นเกาะๆเป็นยังเป็นก้อนๆอยู่บางช่วงนะแต่ตามพื้นนี่ไม่มีแล้วเพราะโดนน้ำฝนชะไปหมดแล้ว น้องเตือนบอกตอนนี้นอนดูหนังชิวๆโอเค ลงคลิปวันละคลิปนะน้องเตือนพี่ก็ไปส่องอยู่เรื่อยนะถ้ามีคลิปก็ไปดูให้อยู่ค่ะ คุณเอบอกว่าผมไปเยอรมันก่อนแล้วค่อยไปสวิตใช่ใช่ค่ะ ก็ไม่ไกลกันเพราะว่าบางคนเขาก็ มาต่อเครื่องนะบางคนอยู่นอร์เวย์นะคะเขาก็ มาขึ้นเครื่องบินที่เดนมาร์กนะคะอ๋อไปเยอรมันก่อนนะโอเคสวิตนี่เขาต้องบินตรงไหมเขามีบินตรงไหมน้องเตือน หรือว่าต้องไปต่อเครื่องที่ไหนจ๊ะ ของนอร์เวย์พี่เห็นบางทีเขามาต่อเครื่องที่มาลงที่เดนมาร์กแล้วเขาก็ต่อเครื่องไปนอร์เวย์นะเคยเห็น น้องเตือนบอกจ้าขอบคุณค่ะพี่การนะ คุณเอบอกบินตรงครับอ๋อดวงประทีปสวัสดีค่ะ ดวงประทีปบอกสวัสดีครับพี่กันนะคะดวงประทีปวันนี้พี่ลองไลฟ์นะเพราะว่าระบบเริ่มดันโซนยุโรปไงพี่ก็เลยมาลองดูนะเนี่ยพี่ไลฟ์มา2รอบแล้ว รอบแรกพี่ไลฟ์20นาทีรอบนี้พี่ก็ว่าจะประมาณนั้นแหละ25ไม่เกิน30นาทีนะคะ เนี่ยแต่เขาบอกว่าให้แบบว่าไลฟ์พอระบบดันปุ๊บนะให้แบบตักตวงเลยนะให้รีบไลฟ์นะคะรีบไลฟ์เลยพอเบรกครึ่งชั่วโมงขึ้นไลฟ์เบรกครึ่งชั่วโมงขึ้นไลฟ์อย่างเงี้ย อาจจะเห็นพี่กันบ่อยๆหน่อยนะช่วงนี้นะระบบดันเราก็ต้องตักรีบตักนะคะ อ๋อคุณสวัสดีค่ะคุณมุดแล้วโผล่นะคะสวัสดีค่ะ ขออนุญาตปักประแจนะคะ น้องเตือนบอกมุดงับงับนะคะ เดี๋ยวพี่การได้17นาทีแล้ว7นาทีแล้วค่ะทุกคนขอบคุณนะคะพี่จรัญงับ <laughs> คุณมุดบอกว่าพี่จรัญงับนะคะ พี่จรัญครับ เอ้าไปไหนเนี่ย ไม่เห็นใครเลยขอบคุณนะคะคุณเอบอกว่าดีครับโผล่แล้วมุดนะคะ <laughs> คุณวันประเทศบอกว่าสวัสดีครับน้องมุดนะคะ ยายแลมบอกว่ามุดแล้วโผล่สวัสดีค่ะนะคะ คุณมุดแล้วโผล่บอกว่ายายแลมงับนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะทุกๆท่านนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อีกไม่นานนะ เดี๋ยวดูก่อนนะ จะได้กี่นาทีนะคะนี่18แล้วนะ ขอบคุณนะคะสำหรับสติกเกอร์นะคะขอบคุณมากๆค่ะจรัญสุดหล่อแล้วก็คุณเอนะคะ ขอบพระคุณมากๆคุณมุดแล้วโผล่นะคะยายแลมด้วยนะคะมาเป็นคนแรกเลยนะคะมา love แรกเลย อย่าลืมกดไลค์ให้หน่อยนะ <laughs> ต้องทวงนะคะต้องทวงค่ะสวัสดีจ้าน้องตีปุนนะคะสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้พี่กันนะวันนี้ไม่นานนะวันนี้ไม่นานนะระบบเริ่มดันโซนยุโรปแล้วจ้าน้องตีนะ เมื่อก่อนหน้านี้ตอนเที่ยงกว่าเที่ยงครึ่งนะพี่กันก็ไลฟ์ไป20นาทีนะคะ ระบบเริ่มดันค่ะระบบเริ่มดัน ก็จะไลฟ์น้อยๆนะแต่ไลฟ์บ่อยๆนะ เริ่มปังเริ่มปังแล้วจ้าสาธุนะคะยกมือท่วมหัวนะคะ เพราะว่าเมื่อวานบ่นกับพัชชาอยู่โอ้ยไม่อยากจะไลฟ์แล้วเนี่ยเบื่อมากเลยนะบอกกับพัชชานะเมื่อคืนเพิ่งพูดกันอยู่นะ เราไลฟ์ปิดวาจาได้ไหมเราไม่ไลฟ์แล้วอะไรอย่างนี้นะ พอเช้ามาเดี๋ยวลองดูนะ พอดีไปเห็นของเพื่อนของส้มนะเขาไลฟ์แล้วเขาดันไงก็เลยลองดูนะแล้วเขาก็ดันจริงๆค่ะ ดวงประทีปบอกสวัสดีครับพี่ตีนะคะ ดวงประทีปนี่ยังไม่ผ่านอีกเหรอ น่าจะผ่านแล้วมั้ง เพราะว่าเหลือน้อยแล้วไงวันนั้นบอกพี่กันตั้งนานแล้วนะว่าเหลือ500อ่ะตอนนี้น่าจะผ่านแล้วเนาะ แต่พี่กันก็ยังไปดูคลิปให้อยู่นะคะยังไปดูคลิปให้อยู่เพราะว่ามันเคยดูไง ไล่เลยนะเมื่อคืนดูจนหมดครบหมดทุกคนแล้วก็เลยบอกว่าเอ๊ะจะดูใครต่อดีเนาะ นะก็เลยแบบว่าไม่ดูเลยนะปิดเครื่องหมดเลย พักเครื่องนะคะก็เลยไม่ได้ดูใครเลยเมื่อคืนอ๋อเปิด playlist ของอันนี้ไว้ของอีกคนนึงเขาไว้ให้นะคะแต่แปลกแล้ว playlist ของคนนี้นะเขาเปิดไปได้สักระยะหนึ่งเขา จะถามเราว่า ต้องการดูต่อไหมถ้าต้องการดูต่อให้กดตกลงนะคะ พี่กันเปิดไว้ตอนเช้ามาก็เลยได้ไปไม่กี่คลิปเนาะ แต่ไม่บอกชื่อนะว่าไปดูของใครนะคะเดี๋ยวผู้โยจะไปจับนะคะว่าดูผิดปกติ <laughs> ไม่บอกนะคุณตีบอกคุณจรัญสวัสดีครับนะคะดวงประทีปบอกว่าสวัสดีครับทุกท่านนะคะ คุณตีก็บอกคุณดวงประทีปสวัสดีครับนะ คุณดวงประทีปบอกพี่ยูยังไม่อัปเดตให้ครับขาด6ชั่วโมงเย้ น่าจะได้แล้วน่าจะได้แล้วนะคะพรุ่งนี้แหละได้ข่าวดีแน่นอนค่ะ ได้เหรียญครบยัง ต้องได้เหรียญ10เหรียญนะถึงจะได้พินนะคะ แต่พี่กันยังไม่ได้ไปตั้งยังไม่ได้ไปสมัครไอ้นี่ใน Super Thanks เลย พัชรินพัชชาเขารออยู่เขารอโยนเหรียญให้อยู่นะเขาบอกว่าถ้าได้ Super Thanks นะเขาจะไอ้นี่นะ เขาจะ <laughs> เขาจะอะไรนะเขาจะโยนเหรียญให้นะคะ น้องตีบอกว่า600ล้านดวงใจ <laughs> 600ล้านดวงใจเหรอ ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณขอบพระคุณสำหรับสติกเกอร์นะช่วงนี้ก็มีสติกเกอร์ใหม่ๆมาให้เนาะมาให้เราเล่นนะคะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูอีกสักพักอีกสักพักนะแต่ว่าจะไม่ให้เกินนะจะไม่ให้เกิน30นะคะ ขอบคุณค่ะคุณจรานนะคะเอ๊ะถ้าเกิดเราไลฟ์แบบเนี้ยถ้าระบบดันน่ะเรา โอ้ไม่ได้เนาะเครื่องนี้ไม่ได้ เฮ้ยเราเครื่องไหนมาไลฟ์เนี่ย เราตัดเป็นคลิปไฮไลท์ได้ไหม ถามใครได้เนี่ย ช่วยตอบหน่อยนะเมื่อเช้าตอนไลฟ์ก็ไม่ได้ตัดนะคะไม่ได้ตัดไฮไลท์นะ มันควรจะตัดไฮไลท์ไหมทุกคน ไม่กล้าตัดนะเมื่อเช้าก็ไม่กล้าตัดไฮไลท์นะคะ ไม่ตัดไฮไลท์เป็น5นาทีอะค่ะเป็นคลิปมา มันควรจะตัดไหม น้องตีรู้ไหมคะน้องตีรู้ไหม พี่มิกันไม่รู้จะถามใคร ถ้าไม่ตัดก็ไม่เป็นไรเนาะก็ไม่ต้องตัดหรอกเพราะว่าจริงๆก็ไม่ค่อยอยากตัดเท่าไหร่นะคะ ขอบพระคุณนะคะทุกๆกำลังใจค่ะ คุณเอบอกว่าคุณตีสวัสดีครับนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ คุณยายแลมขอบคุณนะที่อยู่ด้วยกันตลอดนะคะอ๋อตัดได้ครับอ๋อน้องตีบอกตัดได้ครับขอบพระคุณมากๆนะคะน้องตี เดี๋ยวจะลองตัดดูนะ <laughs> ตัดไปแหละเพราะว่าวันนี้ยังไม่ได้ลงคลิปเลยนะคะทุกคนยังไม่ได้ลงคลิป ใกล้ละใกล้ละนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ มันจะเป็นส่วนตัวก่อนอ๋อแล้วเราค่อยไปไอ้นี่เนาะ อ๋อยายแลมบอกต้นน้ำสวัสดีค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะสำหรับคำแนะนำนะคะคุณตีนะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ไปที่ไปดูอันนั้นที่เชียงใหม่ใช่ไหมไฟแบบสวยมากเลยเนาะพี่กันยังเอาให้แฟนดูเลยแฟนยังบอกอุ้ยที่ไหนทำไมไฟสวยจัง เนาะเมืองไทยอ่ะใครก็เลยที่ไหนก็แล้วแต่นะถ้าเรื่องที่แบบว่าจะทำให้สวยให้งามประดับประดาอะไรพวกนี้สู้ไทยไม่ได้นะคะขนาดที่นี่เขาเป็น เมืองที่เป็นเจ้าของอะไรนะ คริสต์มาสเนาะเขายังไม่ประดับประดาเท่าเมืองไทยเลยนะคะต้นคริสต์มาสตามห้างตามอะไรเขาก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่อลังการเหมือนบ้านเราเนาะแบบสูงแบบเป็นตึกสองชั้นเนี้ย แต่ที่นี่เขาแบบว่าไม่ได้อลังการนะคะ ทำธรรมดาธรรมดาอาหารการกินก็ธรรมดามาก ถึงเป็นเทศกาล คริสต์มาสอีฟ เขาก็แบบทานอาหารแบบว่าพิเศษขึ้นมานิดหน่อยนะคะไม่ได้อะไรมากมาย แต่เมืองไทยนี่ไม่ได้นะคะต้องแบบว่า อลังการไว้ก่อนเนาะ อาหารการกินนี่ก็เต็มโต๊ะนะ ของเขามีแค่ เหมือนหมูกรอบนะซื้อหมูกรอบมาแล้วก็เอาไปอบนะ แล้วก็ถ้าไม่นี่ก็ดีหน่อยก็จะมีไก่งวงนะคะ แล้วก็มีอาหารอะไรของเขาอะ ไม่ได้เยอะนะไม่ได้เยอะ แต่ถ้าเป็นปีใหม่ฉลองปีใหม่นะก็ยังดีหน่อยนะสั่งอาหารมาทานนะคะก็รู้สึกว่าจะดีกว่าที่ทำเองนะคะ อย่าง ช่วงปีนี้ที่โอ้กินเลี้ยงโอ้โหอิ่มมากเลยกินแทบไม่ลงเลยไม่ไหวเลยอะ ขนาดเค้กยังไม่กินเลยนะคะเพราะว่ามันไม่ไหวจริงๆขนาดฝรั่งเขากินเยอะๆเขายังแบบว่าไม่ไหวนะคะ ขอบคุณค่ะคุณเอบ๊ายบายแล้วใช่ไหมขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอ29นาทีแล้วกันขออีก4นาทีก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะ อยากได้เลขสวยๆนะ29นะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะถ้าใครแบบว่า อยากไปแว้นต่อนะคะก็ไปได้นะคะใครที่แบบว่า ไอ้นี่ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะ อยู่อีกไม่นานค่ะอีกไม่นานก็จะลงแล้วนะ อยากลองค่ะอยากลอง29นาทีนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่11ดวงตานะคะยังได้อยู่ค่ะ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบพระคุณคุณยายคุณยายแล่มด้วยนะคะ อันนี้เขาไม่ได้แก่นะคะแต่ว่าชื่อช่องเขานะเรียกตามชื่อช่องนะคะทุกคน นะขอบคุณมากเลยนะที่มาเป็นแบบว่าเข้ามาเป็นคนแรกให้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณเอมากๆเลยนะคะที่แบบว่ามาช่วยดันตลอดนะคะขอบพระคุณมากๆแล้วช่วงบ่ายๆก็อย่าลืมไปบ้านพัชชานะคะ พัชชาเขาเป็นสายนอยจ้ะ <laughs> เขาสายนอยอะไรนิดอะไรหน่อยนางก็นอยนะคะนอยตลอดนะแต่เมื่อเช้านางส่งมาให้ดูแต่เช้าเลยว่าเอ้ย วันเนี้ยโดนลบไป14ชั่วโมงแต่ของพี่กันโดนไป13ชั่วโมงนะบอกเอ้ยทำไมเราโดนเหมือนกันเลย แล้วพออีกสักพักนึงเขาก็บอกว่าเออระบบปรับให้เขา2รอบรอบที่2เขาได้มา61ชั่วโมงนะคะ เขาปรับขึ้นมานางก็เลยหายนอยนะคะ แต่พี่กันไม่เป็นไรหรอกตัดก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ปรับขึ้นให้นะคะสมมติว่าวันนี้โดน ปรับโดนตัดไป6ชั่วโมง13 เออยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ไหมยังอยู่โอเคโอเคขออีกนาทีกว่าๆนะคะอยากจะได้29นาทีนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะ ขอบพระคุณจากใจเลยนะคะจากทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะวันนี้ยายแลมทำอะไรทานคะทำคลิปหรือเปล่าเพราะว่า เมื่อคืนมั้งที่ไปดูนะคะผัดกะเพราเนาะผัดกะเพราปลากับกุ้งนะคะ สายพิน โอ้ยจะลงไลฟ์แล้วนะคะสายพินตอนนี้ระบบดันโซนยุโรปแล้ววันนี้ ของพี่กันโดนระบบดันนะคะแต่ตอนนี้ใกล้ลงแล้วอยากจะได้29นาทีนะคะ ก็เลยยืดมานะคะตอนนี้ขึ้นมาเป็น10ดวงตาแล้ว ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยมาเป็นกำลังใจนะ เดี๋ยวจะใกล้ลงแล้วนะใกล้ลงแล้ว ขอ2909แล้วกันเนาะขอ2909นาทีนะคะก็จะลงไลฟ์เลยนะ ขอบพระคุณมากๆค่ะขอบพระคุณมากๆนะที่มาให้กำลังใจนะคะขอบพระคุณมากๆเลย ขอบพระคุณค่ะเหลือ8เนาะขอบพระคุณจ้าสายพิน สายพินก็คือสายดันนะคะทุกท่านนะใครที่ต้องการให้สายพินไปช่วยนะคะก็ติดตามสายพินได้นะคะไปทักทายนะคะ สายพินเขาดันเขาทำด้วยใจคุณหญิงใหญ่สวัสดีค่ะพอดีจะลงไลฟ์แล้วนะบ๊ายบายนะคะ9นาทีแล้วตามกำหนดนะคะปิ๊ง